น้ำเซบั้งไฟขึ้นสูงขึ้นแห้งพี่น้องเอ้ยขึ้นขึ้นนักอีหลีพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านใหม่เมืองมหาไชสองข้างทางนี่เป็นหัวเป็นสวนหมดพี่น้องเอ้ยสวนมันต้นโดยเฉพาะเนาะโอ้ออกจากบ้านกะวะมาหน่อยหนึ่งเพิ่นเริ่มภูหินแล้วพี่น้องโอ้เขตนี้เพิ่นลงยางมักตอยแล้วพี่น้องเพิ่นลงยางเงียบห้อยเนาะสบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านแกงแปเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนป๊าดโตบ่าวสอนมาสิข้ามไปทางเมืองมหาไซไปทางปาน้ำเนาะเมืองน้ำน้ำเซบั้งไฟพี่น้องสิล้นฝั่งละน้ำขึ้นหลายขนาดบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิข้ามมีเรือบักให้ข้ามไปฝั่งเบื้องนั้นหรือบ่เนาะน้ำขึ้นแห้งเลยแถมไหลแห้งพร้อมพี่น้องน้ำเซบั้งไฟฝนตกหนักเรียนติดเพิ่นเปิดบริการอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าเป็นเขาเจ้าออกก่อนละเนาะได้ขี่เรือบักน้อยน้ำไหลขึ้นเกือบสิฮอดในบ้านแล้วพี่น้องอ่าน้ำเซบั้งไฟขึ้นแห้งเลยมันบ่ได้ท่วมหน้าบ่
โอ้เขา หน้า
อืม
ลุ่มเขาได้อยู่ในแรงนาทีเขาบ่ได้ลุ่มป้องแย้มหน่อยนึงน้ำอยู่เทิงนี่น้ำมัน
ฮอดลุมบ่เงียบพู้
น้ำไหน
ก็หนักแล้วซะ
เพราะว่าอยู่เทิงนี่น้ำมันอึ๋งอยู่ภาคข้างเบื้องนี่แหละน้ำมันอึ๋งน้ำมันจะบ่ไหลเลย
อ๋อโธ่ น้ำเซบั้งไฟขึ้นสูงขึ้นแห้งพี่น้องเอ้ยขึ้นได้สองสามมื้อแล้วรอท่าเรือบักขึ้นหนักอีหลีพี่น้องเอ้ยฝนตกหลายแม่น้ำน้อยแม่น้ำใหญ่ไหลลงมาสู่น้ำเซบั้งไฟบ่อนนี้เป็นบ่อนทางลงเรือบักน้อยรถจักรมาลงอยู่นี่มีสองสามเรือบักมื้อนี้แต่เขาจะเปิดบักเดียว เกือบสิล้นฝั่งพี่น้องเลยน้ำขึ้นสูงขนาดนั้นเกือบสิไหลเข้าในบ้านใส่ได้ทั้งรถจักรแล้วก็รถใหญ่เนาะน้ำพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีเกือบสิล้นฝั่งอะน้ำขึ้นได้สองสามมื้อละข้ามฝั่งแป๊บเดียวพี่น้องประมาณห้านาทีหรือบ่ฮอดซ้ำเนาะเขาเจ้าใช้จักรสองเครื่องโอ้ขึ้นสูงเลยน้ำคันเท่าไหร่ก็คันเท่าไหร่ฮะสิบห้าโอ้ฮอดตาฟังละโอ้ยจุตาฟังเบื้องนี้ก็ฮอดฟังเบื้องนี้ละพี่น้องเบื้องนี้ก็เป็นบ้านแก้งแปรคือกันเนาะบ้านแก้งแปรเมืองเซบังไฟเบื้องพี่น้องนี่น้ำขึ้นสูงแท้สูงว่าขึ้นสูงอะไรพี่น้องเอ้ยน้ำเซบังไฟโอ้ฝั่งเบื้องนั้นเป็นบ้านใหญ่เนาะบ้านแก้งแปรเพิ่นมีแผนที่จะเฮ็ดขัวข้ามอยู่บนนี้แหละพี่น้องอยู่บนกกพร้าวสามต้นนั่นกายขัวมาทางเบื้องนี้น่าจะบ่โดนดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นวางแผนไว้แล้วเนาะตามที่เพิ่นลงข่าวความจริงตาฟังบนนี้บักสูงนะพี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นเกือบสิท่วมเลยไปเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยไปทางปาน้ำพุ่นละบ่ฮู้ว่าสิเดินทางได้หรือบ่ย่านน้ำท่วมทางแน่เนาะบ่มีน้ำท่วมบ่ไอ้หั่นน่ะไปตามทางนี่มีแต่บ่นี้บ่โอ้โดยโดยโดยขึ้นมาเทิงนี่ก็ยังเป็นบ้านแก้งแปรเนาะตามที่บ่าวสอนสอบถามเขาเจ้าบ่ทันได้ขึ้นกับเมืองมหาไซเทื่อเนาะบ่าวสอนหากะฮู้มื้อนี้แหละพี่น้องก็เคยมาหลายเทื่ออยู่ทางเส้นนี้เนาะ ไปดีแม่ อันนี้เป็นบ้านหยังก็แก้งแปะบ่นี่ โอ้ยังบ่แม่นมหาไซเนาะ โอ้โดยโดยครับ กลายไปอีกเนาะโดยโดยขอบใจอะไร อ๋อพี่น้องชาวบ้านเพิ่นข้ามมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่ฝั่งเบื้องนี้เนาะ มีสวนอ้อยสวนมันสวนยางพารา อ่าถือว่าเหมาะสม ก็อยู่สูงพอสมควรเนาะ เขาเจ้าก็เริ่มมาตั้งบ้านเฮือนหลายหลังแล้วตอนนี้เนาะ หนทางการไปมาก็สะดวกสบายเนาะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนอยู่เฮือนฝนบ่ตกออกมาน้อยเดียวฝนตกซ้ำใกล้สิฮอดบ้านคำแพ คำแพใหญ่แล้วเนาะ ออกจากบ้านแกงแปมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านคำแพใหญ่พี่น้อง เมืองมหาไซ แขวงคำม่วน ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหน้าเพิ่นก็กำลังเขียวงามเนาะบ้านคำแพใหญ่ วิวงามขนาดพี่น้องเอ้ย เขานางามขนาด ทางหน้าเพิ่นก็มีภูเขาหินปูนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านใหม่เมืองมหาไซ เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยเนาะบ่อนนี้จะเป็นทางสี่แยก ไปซื้อทางหน้าไปบ้านกะวะเนาะ ไปทางนี้แม่นเข้าไปทางป่าน้ำ เส้นทางทางนี้แม่นมาแต่บ้านพละแกงแป คำแพใหญ่เนาะ บ้านใหม่จะเป็นเขตจุดสุมพี่น้องเอ้ย เป็นเขตที่เจริญกว่าหมู่อยู่ในเขตนี้เนาะ มีห้างค้า มีโรงหมอน้อย บ่ได้แม่นทางเข้าไปบ้านโนนแดง เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยคือกัน ถ้ามีบ่าวสอนว่าจะเข้าไปทางป่าน้ำน่าจะบ่ได้เข้าไปแล้วเนาะสิลัดไปทาง บ้านกะวะพี่น้องแล้วก็ไปทางเมืองมหาไซ บรรยากาศทุ่งนาอยู่ที่บ้านใหม่พี่น้อง เด็กๆเขาเจ้ามาหาปลาบ่เนี่ย ไปดีละหาปลาบ่ ได้อยู่บ่ ตึกเบ็ดบ่ โอ้ได้จักโตละ <laughs> ตัวเดียวโอ้หากะมาบ่ โอ้มันมาเด้อ <laughs> วิถีชีวิตหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยโอ้เขตนี้เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยหมดพี่น้องบ่าวสอนหากะฮู้ตั้งแต่ป่าน้ำลงมาฮอดเขตนี้จะเป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยทางนั้นเนาะฝนเริ่มตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีอยู่บ้านใหม่นะเป็นบ้านใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นบ้านใหญ่กว่าหมู่อยู่ในเขตนี้เนาะเฮือนซานบ้านซองของเพิ่นก็มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆมีทั้งเฮือนไม้เฮือนดินเนาะบ่าวสอนสิใช้เส้นทางลัดไปทางบ้านกะวะสิบ่ได้เข้าป่าน้ำแต่บ้านใหม่ไปหาบ้านกะวะก็บ่ไกลพอปานใดเนาะประมาณ ห้าหก กิโลเมตรพี่น้องอ่าถามพี่น้องไทยบ้านเพิ่นว่าทางดีเนาะทำอิฐบ่าวสอนก็ว่าสิบ่ไปทางนี้สิไปทางป่าน้ำเนาะพอดีเห็นสภาพทางดีก็เลยอยากลองไปเบิ่งเนาะยังเป็นเขตบ้านใหม่อยู่เนี่ยทางดีพี่น้องเอ้ยธรรมชาติก็งามทางหน้ามีภูภูผาหินปูนงามขนาดเลยบ่าวสอนบ่เคยใช้เส้นทางนี้จักเทื่อเนาะอ๋อคักอยู่คักอยู่แต่ก่อนนั้นจะลำบากแน่เนาะมาอยู่นี่เพิ่นปรับปรุงถนนหนทางใหม่ว้าววิวงามอีหลีพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนางามงามงามพี่น้องเอ้ยมีทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะน้ำลายขนาดน่ะฝนตกดุออกจากบ้านใหม่มาจะมีบ้านดงหมากไฟพี่น้องโอ้หากะฮู้พี่น้องเอ้ยมีบ้านดงหมากไฟเนาะเป็นบ้านบ่ใหญ่เพราะบ้านใดเนาะบ้านน้อยๆอยู่แบบธรรมชาติบ้านดงหมากไฟไปละได้ปลาลายบ่ปลาทุปลายังปรากฏ
ปรากฏ
ปลาคัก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 มาท่าเนาะโอ้โดยโดยโดยบ่าวไปหาปลาใส่เบ็ดเนาะได้ปลาลายขนาดหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแหวเบิ่งสวนมันเขาเจ้าพี่น้องสวนมันต้นงามขนาดปลาโถ อยู่ติดกับภูเขา มีสวนมันต้นแล้วก็สวนนั้นไม้ไผ่เนาะใกล้สิฮอดบ้านกะวะละฝนก็เริ่มตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องเอ้ยเริ่มเปียกแล้วพี่น้อง ออกมาเลาะมาทัวร์มื้อนี้ฝนตกห่ำเนาะอ่ะเดินทางต่อสองข้างทางนี่เป็นหัวเป็นสวนหมดพี่น้องเอ้ยสวนมันต้นโดยเฉพาะเนาะตอนนี้เขาเจ้านิยมปลูกมันต้นหลายอยู่เขตนี้พี่น้องเพราะว่ามีบ่อนรับซื้อก็หลายแล้วก็ได้ราคาดีอีกเนาะแต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงหมดแถวนี้เดี๋ยวนี้เป็นหัวเป็นสวนหมดแล้วพี่น้องฮอดบ้านกะวะแล้วพี่น้องบ้านกะวะบ่ไกลเนาะห้าหกกิโลเมตรจากบ้านใหม่มาฮอดบ้านกะวะอันนี้แม่นเส้นทางหลวงพี่น้องเส้นทางมาแต่พุ่นแหละเมืองมหาไซไปปานามไปเมืองไซบัวทองหรือว่าไปเมืองบุรพาเพิ่นกำลังปรับปรุงทางใหม่เนาะเตรียมจะปูยางเตรียมลงยางพี่น้องเนี่ยทางดีขนาดไหนนี่ถ้าเพิ่นปูยางสำเร็จนี่แห้งสิคักกว่าเก่าบ้านกะวะนี่ก็บ่ไกลจากตัวเมืองมหาไซพอปานใดเนาะสิบกว่ากิโลเมตรก็มีร้านขายหน่อไม้พร้อมวิทย์หน้าฝนเนี่ยเพิ่นก็เขียมลงยางแล้วพี่น้องปูยางเนาะเป็นเส้นทางเมืองต่อเมืองฝากทางเมืองนั้นมีร้านขายหน่อไม้ไปเบิ่งทางหน้าเอาเนาะพี่น้องทางหน้าในน่าจะมีหลายกว่านี้โอ้ออกจากบ้านกะวะมาหน่อยหนึ่งเพิ่นเริ่มปูหินแล้วพี่น้องเริ่มปูหินวิทย์หน้าฝนก็น่าจะลงยางมักซอยโอ้ทางดีแล้วพี่น้องเอ้ยถนนหนทางดีแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ขาขนาดเนาะสองข้างทางเพิ่นก็ทางต้นไม้ใบหญ้าออกกว้างกว่าเก่าเพิ่นคูนดินขึ้นสูงกว่าเก่าเนาะอืมทางหน้าบ่แม่นเพิ่นปูยางแล้วบ่พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นลงหินเนาะเพิ่นลงหินไว้พี่น้อง ยังบ่ทันได้ลงยางเทื่อ ลงหินปรับหน้าดินไว้ก่อน อ่าคักคักคัก โอ้เขตนี้เพิ่นลงยางมักตอยแล้วพี่น้อง เพิ่นลงยางเฮียบห้อยเนาะ อ้าวคักคักคักบาดนี่ เพิ่นปูยางแล้วพี่น้องเขตนี่นะ อืมคักเลยคักเลย ปูเคลือบใกล้สิฮอดบ้านอ่าผาแค้นเนาะ ใกล้สิฮอดบ้านผาแค้นเพิ่นปูมานี่ เป็นทางปูยางสองสั้น อ่าต้องงัวหลายแท้บัดนี้ ไล่งัวเข้าคอกเข้าแรงแล้วบัดนี้ อ๋อเพิ่นปูยางสำเร็จเรียบร้อยเนาะเขตนี้พี่น้องเอ้ย แต่แต่ว่ายังบ่ทันได้แต้มเส้นจราจรเทื่อ ว้าวสุดยอดเลย ไปบัวลพา ไปไสบัวทองบาทนี่ สบายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ทางปูยาง ยังสดๆใหม่ๆอยู่พี่น้อง คักขนาดบาทนี่ ในทางปูยางไหม ทางหน้ามีโรงงานใหญ่ ลานมันโรงจักรโรงงานเกิดขึ้นหลายขนาดเขตนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวสอนก็บ่ได้มาโดนละ มีการพัฒนา หลายกว่าเก่าเนาะ อ๋อทางหน้าผลน้ำลายจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำลายขนาดสงสัยแม่นสายน้ำอุลาเนาะ โอ้น้ำเต็ม น้ำอุลา มันยืงขึ้น ป้าแม่นอลีพี่น้องไอ้สายน้ำอุลาเนาะ น้ำขึ้นแห้งขนาดเลย ทั่วหมดแถวป่าหน่อไม้เนี่ย ทางฝั่งพี่ก็ท่วมคือกัน ก็สายน้ำอุลาเฮ็ดแล้ว น้ำขึ้นแห้งอะไรพี่น้อง เป็นวังน้ำหมดแถวนะ มันเป็นดินบริษัทเขาเจ้าคูนขึ้นสูง อ้าน้ำขึ้นแห้งพี่น้องเอ้ย สายน้ำอุลา ไหลลงสู่แม่น้ำเซบั้งไฟสายน้ำนี่นะ อ๋อสมพอแล้วน้ำเซบั้งไฟจึงขึ้นสูง สายน้ำอุลาก็บ่ธรรมดาอันนี้แม่นขัวข้ามน้ำอุลาเนาะน้ำหนักบ่เกินซาวโตนหรือว่าซาวตัน ไฟเกินนี้นะขัวหักพี่น้องมันรับน้ำหนักได้แต่ซาวโตนหรือว่าซาวตันเท่านั้น อ๋อโทษน้ำไหลเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมาทางใดพี่ลึกแท้ เอ๊ะบนนี้ก็ท่วมพี่น้อง <laughs> ท่วม สูบน้อยแคมทางนี่ท่วมหมด โอ้พี่ลึกแท้ บ่ต้องแปลกใจดอกเนาะพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ทุกๆปีอยู่เขตนี้เนาะ มันเป็นบ่อนดินต่ำอะนะ เวลาฝนตกหลายน้ำมันก็ท่วม คล้ายๆคืออยู่ทางอันเขตซานเมืองท่าแขกครับละ จะมีน้ำแบบนี้ทุกปี ปีใดบ่มีน้ำแบบนี้ถือว่าปีนั้นผิดปกติเนาะ บ้านโพวาขอบเขตของโรงงาน คำม่วนซีมัง เป็นโรงงานใหญ่ เป็นเครือธุรกิจที่มาจากประเทศไทยเนาะ ผลิตปูนซีเมนต์ขายทั้ง ภายในและต่างประเทศ บริษัทคำม่วนซีมังจำกัด พวกน้องเอ่อพี่น้องอาจจะเคยเห็น ซีเมนต์หรือว่าซีมัง ยี่ห้อ เอส ซี จี เนาะ เพิ่นผลิตอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องขี่รถเลาะเที่ยวชมธรรมชาติเนาะ ตั้งแต่พวกเราพี่น้องบ้านแก้งแป จนฮอดบ้านโพวาเนาะเมืองมหาไซ มาฮอดนี้ขอปิดคลิป นี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี